อยากกบคุณให้อาบน้าม่ย่ำหนาวอยากกินปลาขาวให้เบกแค้ขึ้นโคอยากตกหน้าโลกให้เขาวัดฟังธรรมขอสุขีเจริญพรมาย่งอยากโยมทุกทานทุกคนผู้ทีกำลังติตตามหับพึงหับส้มผ่านทางโสเทศเลสาในนอกของปาจารย์เนาะ มือนี้เซษนเขาเซินเคยมาตามนัดหลังจากที่คลีปกรในล้งพิศนาธรรมข่างไปมือนี้พระอาจารย์กะสิมาอธิบายขยายความสูฟังผู้ทธีสนใจหรือว่าผู้ทธีติดตามเราให้ด้เข้าใจให้ฟังน้ำกันก็คือบางทีได้เกินไห่สามโอ้อคือ หนึ่งอยากอ,กอุบคุณเหน็บหน,น,นาวยามหนาวอ่านี่ก็เป็นปริศนาธรรมที่มีลกักธรรมคำสอนแสกสอดอยู่ในถาวาฟังเตหหัวคอกระสิบกาวกเข้าใจทวามาฟังควบหมา,ายเพืเ่อพิสิอธิบายไปควบหมายว่้จนสีอ่อยากอ,กอุบคุณเหน็บหน,น,นาวย่ำหนาวซึ่งหมายความว่าถ้ายามหนาว เข้าอาบน้ำกระเฮียงห,หนาวเป็นบญญาโยมข้าว่าอาบน้ำในที่นี้เพิ่นหมายว่าเวลาเฮ้านัา้นหนาวจิตหนาวใจว่าเวจิตใจขึ้นมามีความทุกข์มีความลำบากผัดผาจากของหักของห่วงดลูกเมียหรือว่าอย่างต่างๆ เกิดความบกสหวังในใจก็ไดให้จิตใจเฮานี่เกิดความเป็นทุกข์เมื่อจิตใจเฮาเกิดความเป็นทุกข์มาเสียนั่นเพิ่งจริงว่าให้เฮาเอาหน้าคือทรรมาคือะธรรมนี่เอามาสำลักสาสางหลางคิตใจของเฮานี่ให้เกิดความสะอาดสว่างสงบเมื่อเฮาได้นำเอาหน้าะธรรมนั้น เอามาหลังคิดต่างใจของเฮาแล้วในนอแนวคิดใจของเฮานี่ก็สิเกิดความอกุนด้วยธรรมะน่าแน่ด <shr> ด <mur ky> uh, um, uh. ้วยธรรมะหรือว่าเกิดปิติสาบซึ่งให้ลดของพระธรรมลดของพระธรรมนี่ฟังโบจืดฟังโบเบือฟังบบนายบบคือเฮาฟังเพลงฟังลรำหรือว่าฟังยังต่างๆ ฟังเลยล่ะสองสามเต้อกระชเกิดค่วมเบื่อหน่ายอุปมาอุปไม้ก็คือกันกับเฮากินอาหารอ่าางสิ่งบางอย่างกินไหนละเต้าจ้องเทืาอ่าโดดนั่นก็สิจืดสิจางไปอ่าเตลุดของพระธรรมนี่ยิงฟังแต่ก็ยิงสาบซึ้งในรถของพระธรรมลังพุถารพัสสิทนว่า ธรรมจารีสุขังเสติวิปสัมเนะเกทาสะเมื่อจิตใจของเฮ้าเกิดความเปิดอ ah ิ่มด้วยธรรมะแล้วสินั่งอยู่กับเกิดความเป็นสุขสินอนอยู่กับเกิดความเป็นสุขหรือจะเหตุอย่างทั้ย่งก็แล้วแต่เกิดความเป็นสุขถาว่าจิตใจเฮ้ามีความเิอิ่มปากปื้หรือว่าสาบซึง ในโหลดของพระธรรมเฮาสิสังเกตเห็นผู้ใดเพิ่นปฏิบัติศีนปฏิบัติธรรมถึงแท้ๆนเพิ่นจะปล่อยวางเลยทุกสิ่งทุกอย่างอนั้นย้อปเพิ่นเข้าถึงธรรมแท้ๆเนาะเบิ่งแี้วถือว่ามีความสุขอ่ามีความสุขในชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องการให้ชีวิตของเฮามีความสุขซึ่งว่าเป็นที่ปรารถนาของทุกคนคือความสุขของมนุษย์ เท่าต่คือเอาหนักของพระธรรมมาหลัางจิตต่างใจเพื่อให้จิตใจของเห้านี่เกิดความอบอุน่นป,ป่าปปื้มซาบซึ้งในลด,ดของพระธรรมนั่นเองเนาะแต่ในทางคุมกันขาดส่วนหลายคนเหาเมื่อมีปัญหาทางหลานจิตัดใจเกิดความบาดเวทเกิดความทุกข์ใจมากเกิดความโบสมหวัง พิษหวังหรือว่าผัดผากจากของหักของหวงทั้งายทั้งมวลมาเกลีปัญหาไปในทางทีพิษเนาะก็ะะคือเข่าลูกนางลูงกนัะคอนเข่าทิพเข่าบาเข่า,า,ขาหานสุรายาเม่าต่างๆเออถาบ่าเก้ไ่ด้บเอ่อเก็เ,เก้ไดเตะสัวลับสัวข้าวเบิดพิษเ,เหล่ายาสุราหรือว่าเอาไปย,ยมมุกต่างๆนั่น คุสุดท้ายมันจะกลับขึ้นมาคือเก่าแด้ที่สุดแต่ห้าวเก็แ่้ปัญหาหนนโบได้ย่อนว่าห้าวโบเขาถึงถ้ำหย่อนมาห้าวโบเอาหนากเอามาธรรมหนนเขามาสู่จิตสู่ใจของห้าพาะฉะนั้นแต่เมื่อห้าอยากให้จิตใจของห้าวกบอุ่นให้ห้าอาบหนากของพระธ่ามรังค่าบอกคนใบยากอบอุ่นให้อาบหนากยำหนาวหนาวก็คือเอาหนากของพระธรามเขามาสู่จิตสู่ใจของห้าเพื่อเกิดควบ อบอุ่นนั่นเองเนาะข้อที่สองก็คืออยากกินปลาขาวให้แบกแฮกขึ้นโคกเนะาะธรรมาดาเขาอยาก,กินปลาขาวเขาตรงเลยแบกแฮงนงะน้ำเนี่ยบอกอเป็นอย่างคือว่าอยาก,กินปลาขาวให้แบกแฮกขึ้นโคะอ่ากฟังเพื่อนๆไปเขาก็สิบวดเข้าใจเนาะก็คือหมายามว่าเข้าตรงการให้จิตใจของเข้านั่นเกิดค,ความส,าสะอาดสว่างสงบเหมือนกับปลาขาว ปลาขาวนี่ทุกคนเข้าใจดีเนาะค่าว่าขาวก็พือสะอาดห้า,หาตอผ้าเฮขืนโคเฮในที่นี่หมายถึงอย่างเฮในที่นี่หมายถึงกฎของเฮใส่ในการปฏิบัติรรธมก็คือเ้าสจิสังเกตเห็นครูบาอาจารย์ดุวัญญาณุผูมิเป็นปฏิวัติสิปฏิวัติธรรมกรรมฐานพระทุตหลงประชิดผ้า,ากฎใส่บาตรเอย่งไป ใส่ในการปฏิวัติรรมหรือว่าหาทีสงบสง,งัดในโดงในปา่าวัดว่าบนใดมีปฏิวัติธรรมเพื่อเจะได้เจริญมีปัสนากรรมฐานเพื่อมาผลนีพานต้องง่ายๆคือต้องการให้ที่ใจของเงาเกิดควบส,ะสะว่างสงบเท้าบริสุทธิ์เหมือนกับปากขาวเฮาตองผ้ากดหรือว่าเบ,บกรกกดหนี้าเฮนี่ะขึ้นควบ โคกตัวนี้ก็คือเขาไปวัดไปว่านอนไรนะเนาะนี่ก็คือกว้งไม้แั้นสัข้อที่สามก็คืออยากตกนรกให้เข่าวัดฟังธรรมอีกเป็นกว้งไม้เปียกเปือ่อยยากตกนรกเป็นยังคือว่าตกเขาวัดฟังธรรมก็คือกว้งไม้ว่าถ้าห้าตตองการอยากคู่ว่าทางไหนไปนรกทางไหนไปสวรรค์ทางไหนไปพานิพาน ขั้นตอนในมีการศึกษาโบเมนว่าเข้าไปวัดเข้าไปซื้อ,อหูหูหนาหูหลังยังจังสิโดยที่ว่าเขาโบเข้าไปศึกษาไปฟังธรรมไปจำศีลนักบวาุอาจารย์นะสิเขาก็สิบหู้ว่าทางไหนไปสวรรค์ทางไหนไปพะนิพพานอันใดนเป็นบาปอันใดเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษเขาก็สิมือตึ้อเข้าบบมีความเข้าใจย้อนว่าเข้าบบ ไปศึกษาบุริษฐามผู้อาชญ์บรุบริษฟังธรรมในรักธรรมคำสั่งสอนของเพิ่านเนาะอันนี้เนี่คือความหมายว่าอย่ากตกนรกนั่นเหตุเขาวัดฟังธรรมคือความหมายนันครับกันเนาะก็ะคือหมายก็ว่าเฮาอยากได้บุญเฮาต้องเข้าวัดายขันอยากตกนรกต้องทำบาปเกิดสี แต่ว่าเป็นคำว่าที่ว่าเปียกป่อยอาฟังแตหัวโขกระสิโขเข้าใจเนาะพระะนันแด่วนี่อัตมาพาจารย์กระได้นํำโขกติธรรมอามาอาเผยเพยือวามาเวบาสูญญาสูญยุ่ฟังเพื่อเกได้เกิดโขคิดสติปัญญาขึ้นมาบางทานบางคนโาทัานไเนยเคยได้ยินบางทานบางคนโ่เคยได้ฟัง ได้ฟังได้ยินแล้วเรงสิกิสิเกิดค่วมปื้นพิธีดรว่าเกิดค่วมเข้าใจกระจ่างแจ้งหวังว่าคงจะเป็นประยโยชน์ร่ายกันหน่อยเนาะฟังแล้วที่ค่วมคิดเห็นแนวใดก็สามารถแสดงค่วมคิดเห็นข้อมนต์เข้ามาเป็นการแลกเปลี่ยนสนตนาท่ารวมกัดเนาะได้ก็ฝากติดตามฝากดายกดเชเพื่อเป็นธรรมทาน แต่ก็เพื่อให้คนอื่นที่ยังมูท่านในหู้ไดนฟั่งกระอให้หยาติ่ยมโปรดติดตามาคริปธรรมะท้งโสเทศรซ้าให้นอกของปรารย์กระอคฝากท้ายที่สุดท้ายอิตามาผาพ้าผมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทีจะตอบสนองให้เกณหยายดย่อมก็ขอคเอาลักรรมที่วาธรรมะมาเป็นที่พึ่งให้ญยาติโย่ม ไะ้ฟังไน้เบิง้งแะ้รก็เกิดความปื้มปิติเนะะาะสว่างสาวัยทิตใจให้ยายาโยมมีแต่ความสุขก,กายสบายใจมีอ,อยายุไขยืนเงาพัะสจากโอภัยไข่เจ็บนานา,นาประการโบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะอย่าลืมกดติดตามให้สาธุสาธุสาธุ